เธอตีโค้งไกลมากเลยกุ้ง
พี่กอล์ฟถ้ารถมาทางนั้นพี่หลบทางไหน
เหรอ
พี่ขับรถ
ค่อยๆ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 เออค่อยๆค่อยๆนี่
ขับรถยังไง
โอ้ยกลัว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวไปลงเวรเออไม่ใช่ลงเวรครับต่อเวรนะครับเดี๋ยวไปสแกนนิ้วก่อนนะครับแล้วก็จะมาขึ้นเวรอยู่ตรงนี้นะครับไปหาซื้ออะไรกินก่อนนะครับ ไม่ต้องเดินลงไปนะครับเดี๋ยวจะติดรถเข้าไป เนี่ยครับ นี่รถเปิดประทุนนะครับนี่ รอเขาก่อนยังไม่มาเลย เฮ้ย ขับได้เนี่ย อาศัยรถเขากลับนะครับนี่รอเขาก่อนเร็วๆนี่นะครับรถเงี้ยวรถเปิดประทุนนี่เราจะไปซื้อข้าวไปสแกนนิ้วด้วย เราจะขึ้นรถแล้วนะครับโอ้ยไฟอันนี้ทำไมอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนนะครับทุกคนขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน อะไรนะลงเวนได้นี่ลงเวนได้นี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยตีเรียกตีกว้างไร
อ๋อ
โอ้ยกุ้งทำไมขับรถน่ากลัวจังเลยอ่ะ
พี่กอล์ฟพี่ก็รู้
เออ เออ เธอตีโค้งไกลมากเลยกุ้ง
พี่กอล์ฟถ้ารถมาทางนั้นพี่หลบทางไหน
เหรอ
พี่ขับรถ
ค่อยๆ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 เออค่อยๆค่อยๆนี่
ขับรถยังไง
โอ้ยกลัว เดี๋ยวเราจะไปสแกนนิ้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังลงอยู่ เอาไปฝั่งไหนแล้วจะไปฝั่งไหนนะก็ต้องอ้อมฝั่งนู้นสิ
อ้อมทำไมนี่ไงไปสแกนนิ้วก่อนแล้วก็ออกไปข้างหลัง
อ๋อไปฝั่งนี้ครับเดี๋ยวไปสแกนนิ้วก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปสแกนนิ้วนะครับหอดเราได้นี่ ไปสแกนนิ้วต่อเว้นก่อน ก็จะเดินไป โหน่ากลัวดี <laughs> อยู่ในนี้นะ เดี๋ยวไปสแกนนิ้วนะครับจะมงหรอบัว ต่อเวนต่อเวน หิวข้าวอยู่เนาะเนี่ยไปซื้อข้าวกันนะครับ นั่นขอบคุณค่ะสแกนนิ้วกันเถอะ
คุณโต๊ดสี่ครับไทยแล้วยาช่องสี่ครับ
สแกนนิ้วเสร็จแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย